โอเค ความ เขาก็รู้สึกแบบนี้นะเขารู้สึกแบบเป็นเวรกรรมหรือเปล่า judgment ขึ้นมา เขาปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา แต่เขาก็แอบส่องคุณนะ ต่อให้เขาเดินออกไปอยู่ไกลทำงานอะไร พอเขามีเวลาว่างเขาก็เนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็น ถ้าเขาไม่ส่องคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่หนักมากนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาเหมือนเขาต้องส่งแบกรับ อาจจะส่งเงินให้ที่บ้าน อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านก็เป็นไปได้ พลังงานแบบนี้ หรือไม่เรื่องราวสลับกัน เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีภาระแบกภาระไว้เยอะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างหลายเรื่องในชีวิตของคุณที่ คือไม่จำเป็นว่าเจ็ดดาบเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำอะไรผิดต่อกันนะ มันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะ ไม่ได้บอกเขาทั้งหมดทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่มีปัญหาอยู่ มีอุปสรรคปัญหาอยู่เจ็ดดาบแล้วไม่กล้าบอกคุณ นะ ไม่อยากให้คุณไม่สบายใจก็เป็นไปได้ในกรณีที่คุณดีลกันอยู่นะ เป็นแฟนกันแล้วอย่างเงี้ย ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารมี8ไม้นะคะไม่ได้มีการบล็อกไม่ได้มีการปิดกั้นกันนะ แต่ถ้าคุณบล็อกเขาก็ยังเห็นคุณอยู่ เขาอาจจะใช้เฟซอื่นมาส่องคุณนะ เขารอให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาอีกที ที่ว่าถ้าคุณใช่ก็คือใช่อย่างเงี้ย แต่เขารู้สึกว่าคุณมีภาระหน้าที่เยอะแยะงานมากมาย จนไม่มีเวลาให้เขาแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่พูดไม่จาแล้วก็นอยนอยขี้นอยอ่ะขี้นอยขี้น้อยใจแล้วก็แบบเดินอยู่ๆก็เดินหันหลังจากคุณไปเลยอย่างเงี้ยไม่พูดไม่บอกไม่บอกว่าน้อยใจคุณนะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่นะไปเลยอย่างเงี้ย คุณก็ยังงงๆอยู่นะอ่ะคราวนี้มาดูว่าความราศีอะไรธาตุอะไรเนาะที่มีอิทธิพลคุณเขา ห้าลัคนาราศี Moon ราศีมีน Pisces ราศีมีน เจมีไนน์ราศีเมถุน ราศีธาตุไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ดูได้นะ มันเป็นดวงโดยรวม ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูลีโอ ราศีสิงห์ชัดเจนเด่นราศีสิงห์นะคะ ราศีเมถุน ราศีมีนก็มีทั้ง ธาตุลมนะคะธาตุไฟ ธาตุน้ำนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาก็เลข3เลข5เลข14 12 23นะ แล้วก็อะไรอีก มาดูความรักความสัมพันธ์ Romance Angel อยากบอกอะไร ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณจะเป็นยังไง มันจะเป็นไปในทิศทางไหน โอ้ wedding คุณจะได้แต่งงานเด้อ ไพ่ดีงามมาก สองกองเลยนะคะ กองแรกก็ Soulmate to Love นะคะ เยี่ยมเยี่ยมนะคะ อยากเล่นด้วยจังเลย <laughs> กองที่สองก็ Wedding นะคะมีความกังวล แต่จะได้แต่งงานเขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานนะเจ็ดดาบที่ขึ้นเขาอาจจะแอบทำเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะวาเลนไทน์นี้หรือเปล่า ขอเป็นแฟนหรือเปล่า ขอหมั้นหมายแต่งงานหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อินกันแก้มป่องไปเลยตอนนี้คุณต้องรักตัวเองก่อนนะ Is it safe for you to love? รักครั้งนี้มันปลอดภัยนะคะ รับรองนะคะ มันเป็นความรักที่ดีนะคะ คุณไม่ต้องกลัว คุณอาจจะกลัวว่าถ้าเปิดใจกับคนคนนี้แล้ว คุณจะเป็นเหมือนเก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย จะเป็นเหมือนเรื่องราวในอดีตที่คุณผิดหวังอกหักหรือเปล่า Reconciliation นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนในอดีตชาติ หรือคนรักเก่า ถ้าไม่ใช่คนรักเก่าในชาตินี้ก็เป็นคนในอดีตชาติ ถ้าคุณยังไม่เคยเจอเขานะ เออ คล้ายๆคนเก่าเลยเนาะ อ่ะ โอเค อันนี้สี่ใบละ อ่ะ คราวนี้มาดู Heal Yourself นะคะสองใบ ว้ายทำไมได้ใบเดิมอะ Cycle เหมือนกองแรกเลย จักรวาลจะทำให้คุณรู้ว่า โอ้ self love เขาทำไมเขาแนะนำให้คุณรักตัวเองนะ ตอนนี้คุณต้องดูแล